สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอนะครับ ผมจะใช้เป็น NVDA ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ มาแนะนำเรื่องของวิธีการเปิดใช้งานแป้นพิมพ์ลัดนะครับคำสั่งแป้นพิมพ์ลัดที่ใช้งานร่วมกับหน้าเว็บไซต์ Gmail บนระบบปฏิบัติการ Windows ไม่ว่าคุณจะใช้เบราว์เซอร์นะครับ ผ่าน Google Chrome หรือ Microsoft Edge ตั้งค่าถ้าใช้งานด้วย NVDA เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นจอก็เปลี่ยนนิดเดียวเองอะ่ะ อืม โอเคครับ เริ่มต้น เอ่อ ผมขออนุญาตนะครับ เพราะสื่อนี้มันมีเรื่องความเป็นส่วนตัว ต้องทำหน้าจอให้มืดหน่อยละ
Temporary Screen Curtain Enable until next restart.
เนี่ย ครับผมก็ N <laughs> ตอนนี้นะครับ ก็สื่อนี้ดังนั้น ถ้าเป็นคนทั่วไปเข้ามาขออนุญาต ถ้าอยากจะติดตามก็ฟังจินตนาการว่าผมพาไปตั้งค่าไงแล้วกันครับ เพราะตอนนี้หน้าจอมืดเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว
Desktop list.
ถ้าเป็น Microsoft Edge ตอนนี้ผมใช้ฟีเจอร์นั้นได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น Chrome
G Google Chrome สิบสี่ off สี่สิบสี่
ผมยังไม่ได้ไปเปิดอยู่นะครับ ผม Enter เปิด Google Chrome ขึ้น
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บ
มา ก็หลายคนเมื่อก่อนเราจะใช้หน้าแบบพื้นฐานเนาะ เอช ที เอ็ม แอล พื้นฐาน แต่ปัจจุบันก็เหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ เราก็ต้องใช้หน้ามาตรฐานกันไปที่ gmail dot com g
กล่องจดหมาย M
m a I L
I L mail O M M
อ่ะ g m a i l dot com นะครับ หน้าเว็บ Gmail
com mail com alert blank
หรือ หรือเข้าผ่าน Google ที่ลิงก์เมลก็ได้ พอเข้ามาแล้วนะครับ หลายคนสมมุติเวลาเราอยากเขียนเมลใหม่ ถ้ามาก่อนถ้าเราใช้หน้าแบบ เอช ที เอ็ม แอล พื้นฐาน เราก็กดจะกดคำสั่ง alternate C ใช่ไหมครับ alternate ค้างไว้กับตัว C จะเป็นคำสั่ง shortcut ลัดที่บนหน้าพื้นฐานอ่าหน้า เอช ที เอ็ม แอล พื้นฐานนั่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเออลองกดดู ไม่มีอ่ะ กดไม่ได้
Clickable ข้ามไป
เออ กดไม่ได้อ่ะ ซึ่งเราต้อง Control Home จะใช้วิธีไปที่ปุ่มเขียนโดยโดยการกดตัว
Blank
B Bravo
Banner land search landmark ตัวค้นหาอีเมลบัต clickable กับ clickable การตั้งค่าเมลลองใช้
เนี่ย B Bravo B Bravo กดตัว B ไปเรื่อยๆ
clickable app กุบัญชี navigation landmark clickable ป้ายกำกับ สร้างป้ายกำกับป้ายกำกับเพิ่มเลือกเมนูบัต refresh ตัวเลือกอีเมล clickable แสดงข้อ
อ้าวเลยเลยป่ะครับ เนี่ย บางทีเลย
ตัวเลือก e refresh เลือกเมนู
ป่ะ
navigation สร้างป้ายกำป้ายกำกับเขียน button
น่ะเลย ผมเลยไป ผมก็ต้องกด Shift B มาหาปุ่มเนี้ย
Banner landmark บัญชี navigation landmark เขียน
เนี่ย
button
อ่า navigation landmark เขียน button นะครับ เนี่ย ซึ่งจริงๆเอ่อทาง Google เขามีฟีเจอร์แป้นพิมพ์ลัด แต่ว่าบอกตรงๆนะครับเพื่อนๆเอ่อเราต้อง Control Home ไป
Blank
แล้วก็เลื่อนลูก Control Home ไปที่ด้านบนสุด แล้วเลื่อนลูกศรลงมา
Visit link ข้ามไปที่เนื้อหา
แล้วเลื่อนลูกศรลงมาครับ
โคและ Visit link การใช้เมลกับโปรแกรมอ่านหน้าจอ
Collapse ตัวนี้การใช้เมลกับโปรแกรมอ่านหน้าจอครับ ถ้าเรา Space Bar เข้าไป
แป้นพิมพ์ Visit link
เนี่ยก็จะมีหัวข้อแป้นพิมพ์ลัดขึ้นมา เรา Enter เข้าไป มันจะมีแบบข้อมูลว่าเราจะเขียนเมลใหม่ เราจะไปที่นั่น เราจะไปที่นี่ เราจะส่ง เราจะอะไร มีคำสั่งขึ้นมาที่ทาง Google สร้างคำสั่งลัดขึ้นมาเฉพาะของทางหน้าเว็บ Gmail ผ่านเบราว์เซอร์ที่ใช้ร่วมกับตัวอ่านหน้าจอไม่ว่าคุณจะใช้ JAWS คุณจะใช้ NVDA เข้าไปอ่านตรงนี้เลย แต่ผมเองผมต้องบอกว่า ผมมาแค่ชี้เป้าว่า สักหนึ่งหนึ่งคำสั่งที่อาจจะได้ใช้ละกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เพื่อนพี่น้องที่ใช้ผ่านตรงนี้เพราะผมใช้ผ่านพวก Client อย่าง Thunderbird อย่าง Microsoft Outlook นะครับ อาจจะไม่ได้ใช้เยอะผมก็เลยจำไม่ค่อยได้จริงๆ แต่ก็เอ๊ะหลายคนบอกทำไมเพื่อนใช้ได้ และทำไมเราใช้ไม่ได้ ก็เลยจะมาชี้เป้าว่าอ่า Escape มาก่อน
Blank
พอเข้ามาหน้าเว็บ Gmail ครับ เราจะอยู่โดยทั่วไป NVDA หรือ JAWS เราจะอยู่ใน Browse Mode หรือถ้าใน JAWS เราจะเรียกว่า Virtual พี ซี Cursor On ใช่ไหมครับ Virtual พี ซี Cursor On แต่ว่าถ้า NVDA เป็น Browse Mode เราจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมด Focus Mode ถ้าถ้าเป็น NVDA ให้กด Insert Space หรือ Cap Lock Space ก็คือคือ NVDA key NVDA key บวกกับ Space Bar หรือ insert space หรือ Cap Lock Space ให้เป็นเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมฟีเจอร์นี้ แล้วถ้าเป็น JAWS ให้กด insert Z หรือ Cap Lock Z นะครับ ก็จะ Virtual พี ซี Cursor Off ถ้า NVDA ตอนนี้เราอยู่ใน Focus Mode นะครับ หรือ JAWS ทั้ง NVDA ทั้ง JAWS นะครับ เมื่ออยู่ใน Focus Mode หรือ Virtual พี ซี Cursor Off แล้ว ให้กด Shift กับเครื่องหมาย slash เครื่องหมาย slash อยู่ฝอฝา จะเป็นการกดกดปุ่ม question เอ่อกดปุ่มตัวอักษร question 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 mark นะครับ Shift slash ครับ ตัวฝอฝานะครับ Shift slash ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่ครับ
Question alert แป้นพิมพ์ลัดต่อไปนี้ถูกปิดใช้งานอยู่ เปิดใช้ เปิดใช้แป้นพิมพ์ลัดแป้นพิมพ์ลัดต่อไปนี้ถูกปิดใช้งานอยู่ เปิดใช้ section
อ่าเขาก็จะบอกว่าแป้นพิมพ์ลัดฟีเจอร์ของเราถูกปิดใช้งานอยู่นะ แต่ถ้าใครกดแล้วเขาบอกแป้นพิมพ์ลัดของคุณถูกเปิดใช้งานอยู่ ไม่ต้องทำเลยครับ ออกไปแล้วปิด Focus Mode ให้กลายเป็น Browse Mode ปกติ ก็ insert space ถ้าเป็นจอสำหรับ NVDA ถ้า insert Z ก็สำหรับจออ่ะตรงนี้ครับทั้งจอและ NVDA หรือ NVDA และจอให้กดแท็บมาครั้งหนึ่ง
แป้นพิมพ์ลัดเปิดในหน้าต่างใหม่
เนี่ยมันมันจะเป็นเนี่ยลองกด insert tab ฟังอีกที
เปิดใช้ลิงก์โฟกัสลิงก์
เปิดใช้ Link Focus แสดงถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาปิดอยู่อ่าจะเป็นสวิตช์ให้เราเปิดให้กด enter เลยครับ ตึง
แป้นพิมพ์ลัดเปิดในหน้าต่างใหม่ ปิดแป้นพิมพ์ลัดการเขียนและการ
อ่า แล้วจากปุ่มเปิดก็จะเป็นปิดแบบเมื่อกี้แล้วเรากด escape เลยครับอ่ะแล้วคราวนี้กลับมาที่ Focus Mode ตามปกติแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเออเราเราไป refresh ใหม่ Ctrl เอฟ ห้า หรือจะปิดเนี่ยปิด
Desktop Google Chrome
ปิดปิด Google Chrome ไปเลย การตั้งค่าของตรงนี้จะถูกเปิดไว้แล้วนะครับ ถ้าใครมีการลงชื่อเข้าใช้ Gmail ปกติเนี่ยคำสั่งของแป้นพิมพ์ลัดจะใช้กับร่วมกับหน้า Gmail จะถูกเปิดไว้แล้วอ่ะ
New Notification
อ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะผม Windows M มาที่ Desktop ใหม่ แล้วก็ ไปที่
D P G Google Chrome สิบ
Google Chrome เปิดเข้าไปใหม่
แท็บใหม่ Google Chrome
แล้วเข้าหน้าเว็บ Gmail ใหม่ครับ
M I L Mail O M M com Mail Graph Alert Blank Main Landmark หลัก
อ่ะ อ่ะ
Property
อ่ะ Escape ออกมาก่อนนะครับ
Out of Table
ผมไปโฟกัสอยู่ด้านบนสุดก่อน Control Home สมมุติว่าถ้าคุณจะอ่านเมลใหม่ คุณก็กดตัว X X-ray เนี่ยนะครับ
Clickable Main Landmark หลัก Property Page Table with
ขอขออนุญาต ตรงนี้ถ้ากดแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าผมมีเมลอะไรมั่งนะ อุตส่าห์ปิดหน้าจอแล้ว เรื่องของการอ่านผมคงข้ามไปก่อน มากลับมาที่เรื่องการเขียนดีกว่า ไอ้ตัว X เนี่ยมันจะเปิดแป้นพิมพ์ลัด หรือไม่ใช่แป้นพิมพ์ลัดมันใช้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะใช้ค่าปกติเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ Control Home
Out of Table
แล้วกดตัว B Bravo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 
Banner and Search Landmark ค้นหาอีเมล Clickable การสั่ง Clickable การตั้งค่าลองใช้
เนี่ย
Gemini Clickable App บัญชี Google Navigation Landmark เขียน button
เนี่ย navigation landmark เขียน button มาอยู่ตรงเนี้ยคือต้องกดมาตรงเนี้ย แต่ถ้าเราเปิดแป้นพิมพ์ลัดของ Gmail ไว้แล้ว ผมนำเสนอหนึ่งคำสั่งนะ แต่ที่เหลือคุณไปเรียนรู้นะครับ ผมไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ผม Control Home
Blank
แล้วผมเปิด Focus Mode ครับ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อไหร่จะเขียนเมลใหม่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเขียนเมลใหม่เมื่อไหร่ ให้กด insert space หรือ cap lock space ครับ N V D A key บวก space bar เปิด Focus Mode แล้วกดตัว D delta
ดีไม่รับ alert mail Google Main Landmark ข้อความใหม่ Region Table ถึงเพิ่มผู้รับสำเนาวงเล็บเปิด
อ่าแล้วก็ insert space กลับมาเป็น browse mode ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง
ผู้รับในช่องถึง Combo Box Focus Collapse
นี่นะครับ ผู้รับในช่องให้เขียนเมลใหม่ได้ทันที แท็บมา
เรื่อง Edit เรื่อง Blank
subject หรือเรื่องแท็บมา
Table ขอแสดงความนับถือคณะ
อ่าโอเค ตรงนี้ก็เอ่อจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อหานะ แล้วเราก็แท็บไปที่ปุ่ม
สวงเล็บเปิด Control Enter วงเล็บปิดบัต
ส่งโดยคำสั่งส่งยังเป็น Control Enter เหมือนเดิมอยู่นะครับเออเหมือนเดิมไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าใน Thunderbird ในเอ่อคือไม่ว่าจะใน Thunderbird ใน Outlook ก็ยังใช้คำสั่งนี้ เนี่ยเป็นหนึ่งคำสั่งในแป้นพิมพ์ลัด ถ้าเราใช้กับโหมด Focus Mode หรือเมื่อกี้ถ้าเป็นของ JAWS คุณก็กด Insert Z ให้ Virtual พี ซี Cursor Off แล้วกดตัว D Delta เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่า D มันมาจากอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นคำสั่งแป้นพิมพ์ลัดที่หน้าเว็บ Gmail ที่ทาง Google ตั้งว่า ถ้าใช้ตัวนี้กดตัว D จะเป็นการเริ่มเขียนเมลใหม่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อืม ลองนำมาแนะนำกันดูเผื่อใครที่อยากจะลองไปศึกษาแบบลึกๆว่าคำสั่งแป้นพิมพ์ลัด insert space G C G U อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เออ มันมีไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไปที่เราต้องการเนี่ย ไปที่เปิดเพื่อเขียนเมลใหม่ มัน insert space และ D หรือ insert Z และ D เท่านี้เอง อืม แต่ก็อย่าลืมสลับกลับมา browse mode ตามปกติด้วยนะครับ อืม โอเค นำข้อมูลที่ผม รับรู้รับทราบมาฝากกันว่ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมมา แต่ว่าผมเองอาจจะไม่ได้เรียนรู้ทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าเมมเริ่มเต็มเหมือนกันแล้ว แต่เพื่อผมทราบผมรู้อะไรมาว่ามันเปิดใช้ยังไง เปิดง่ายๆแบบนี้ เพราะถ้าไม่เปิดไว้อย่างเช่น เดี๋ยวขออนุญาต refresh กลับไปหน้า
Toolbar ที่อยู่และแท็กค้น G M I L Mail C O M com Mail กราฟ
อ่ะ
blank alert blank
ผม ผมมาหน้า Gmail ปกตินะครับ
Clickable
แล้วผม insert space แล้ว shift
Question alert แป้นพิมพ์ลัดต่อไปนี้กำลังมีการเปิดใช้งานอยู่
อ่ะ นี่ครับ ถ้าแป้นพิมพ์ลัดเปิดใช้งานอยู่แต่เราดันแท็บมา
แป้นพิมพ์ลัด
เนี่ยเขา
ปิดใช้ลิงก์โฟกัสลิงก์
อ่ามีปุ่มปิดใช้ลิงก์แล้วเราไป enter ปิดใช้ปุ๊บ
แป้นพิมพ์ลัด
แล้วคราวนี้เรา escape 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 กลับมาที่หน้า Gmail เนี่ย
F
อ่า
F ข้ามไปที่ section
อ่า เราอยู่ที่หน้า Gmail อ่านเมล
F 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 การใช้เมล
อ่าทำไมตอนนี้ไม่อ๋ออ๋อเราจะต้อง
blank
insert space กลับมาเป็น browse mode เนี่ยผมก็ชอบลืม อ่า เนี่ยครับ
Click cap Clickable main landmark หลัก property page out of page
อ่า เนี่ยครับพอผม X ไปหลัก property ผมถ้าเราไม่ได้เปิดไว้มันจะเป็นยังไงครับ เข้า focus mode insert space เมื่อกี้เราปิดไปแล้วนะ ปิดการใช้แป้นพิมพ์ลัดแล้ว เปิดได้ปิดได้ แล้วกดตัว D delta
D
ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ จะไม่พาเข้าไปเขียนเมลใหม่ ก็คือคุณปิดใช้ฟีเจอร์แป้นพิมพ์ลัดได้ เปิดใช้ฟีเจอร์แป้นพิมพ์ลัดได้ โดยการกด Shift slash ครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ กับความรู้จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทครับ สวัสดีครับผม
Off.